สำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะ หลายคนตกอกตกใจกันอย่างมากเลยค่ะคุณเมย์คะเพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยแม้บอกว่าติดเชื้อจากต่างประเทศ สาม ราย แต่ว่า หนึ่งใน สาม ค่ะ เป็นทหารนะคะจากอียิปต์ที่เขามาปฏิบัติภารกิจ แล้วก็มาใช้ไทยเป็นจุดแวะพัก แต่ปรากฏว่าพบในภายหลังว่าติดเชื้อโควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า เนื่องจากว่าที่ต้องกังวลก็คือว่านายทหารนายนี้นะคะมีการออกจากที่พักแล้วก็แวะไปห้างสรรพสินค้าในพื้นที่จังหวัดระยองด้วยนั่นจึงเป็นเหตุผลที่หลายคนกังวลจนเกิดเป็นที่มาของ แฮชแท็ก โควิด สิบเก้า แล้วก็เกิดกระแสโจมตีรัฐบาลว่าหละหลวมต่อการกักตัวแขก VIP นั่นเองนะคะโดยในรายละเอียดวันนี้คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคค่ะท่านได้แถลงวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มสามรายทั้งหมดเนี่ยมาจากต่างประเทศแล้วก็อยู่ในสถานที่กักกันที่รัฐจัดตั้งขึ้นโดยสองรายเป็นคนไทยนะคะกลับจากคูเวตและบาเรนอีกคนเนี่ยที่บอกไปในช่วงต้นเป็นทหารสัญชาติอียิปต์ค่ะโดยเป็นลูกเรือที่เดินทางเข้ามายังประเทศไทย เส้นทางของเขาเนี่ยถ้าไปดูไทม์ไลน์กันเนี่ยหกกรกฎาคมเขาออกจากสนามบินกรุงไคโรประเทศอียิปต์แล้วก็ไปที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เจ็ดกรกฎาคมออกจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไปปากีสถานนะคะแล้วก็แปดกรกฎาคมมาถึงสนามบินอู่ตะเภาเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองระยองทีนี้ขอแวะแป๊บหนึ่งคุณเมย์ประเทศที่เขาจากมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปากีสถานอียิปต์หรือว่า
ค่ะ
ยู เอ อี เนี่ย
ค่ะ
ล้วนแต่มียอดติดเชื้อน่ากังวลเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ไล่เลียงดูที่ปากีสถานติดเชื้อตอนนี้ สองแสนห้าหมื่น กว่ารายแล้วนะคะ เสียชีวิต ห้าพัน กว่ารายด้วยกัน ขณะที่อียิปต์ค่ะ ติดเชื้อไป แปดหมื่นสองพัน กว่าราย เสียชีวิต สามพันแปดร้อย กว่าราย ยู เอ อี นี่ก็หนักค่ะ ติดเชื้อไป ห้าหมื่นสี่พัน กว่าราย เสียชีวิตร่วม สามร้อย กว่ารายด้วยค่ะ
นี่ดูสิคือที่มาที่ไปของเขาเนี่ยก็คือมาจากพื้นที่เสี่ยงล้วนๆ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยนะคะพอมาถึงไทยปุ๊บเนี่ยก็อยู่ที่ไทยก่อนแปดกรกฎาคมพอเก้ากรกฎาคมเนี่ยออกจากโรงแรมเพื่อไปสนามบินอู่ตะเภาแล้วไปปฏิบัติภารกิจทางการทหารที่เฉิงตูและจีนในวันเดียวกันนั้นเนี่ยเขาก็กลับมาที่อู่ตะเภาแล้วเข้าไปพักโรงแรมเดิมนะคะสิบกรกฎาคมค่ะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจคัดกรองเจ้าหน้าที่ทั้งคณะเลยนะคะสามสิบเอ็ดรายแล้วก็สิบเอ็ดกรกฎาคมคณะดังกล่าวเดินทางออกจากไทยกลับอียิปต์แต่พอมีการส่งผลตรวจซ้ำปรากฏว่าผลตรวจออกมาสิบสองกรกฎาคมมีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
โอ้โห แล้วดูจากไทม์ไลน์คุณนุ่นเดินทางเป็นว่าเล่นเลยนะคะ เรื่องนี้เองทางสบคบอกว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ
ค่ะ
ทีมสืบสวนโรคก็จะต้องเข้าไปดำเนินการสอบสวนโรงแรมที่จังหวัดระยอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นสถานที่สัมผัสกับผู้ติดเชื้อ นอกจากนี้อย่างที่บอกว่ามันนิ่งนอนใจไม่ได้ เพราะว่าทหารอียิปต์ที่ว่านี้เขาไปเที่ยวห้างด้วยตอนนี้ก็ต้องมีการสอบสวนสืบสวนโรคกันต่อไปด้วย
อืม
เดี๋ยวฟังเสียงคุณหมอทวีสินกันหน่อยค่ะ
เนื่องจากว่าช่วงตอนนี้มีการเปิดสายการบินอยู่หลายสายนะครับ เดิมเนี่ยเราใช้ทางด้านสุวรรณภูมิอย่างที่บอก แต่ว่าพอครั้งนี้มาลงที่สนามบินอู่ตะเภาทำให้มาตรการของการคุมเข้มในเรื่องตรงนี้มีข้อที่เราต้องทบทวนและต้องปฏิบัติกันใหม่นะครับ ก็พบว่าโรงแรมที่จังหวัดระยองแห่งนี้ ถือว่าเป็นสถานที่ที่สัมผัสกับผู้ที่พบเชื้อ
อยู่ด้วยกันต่อในนิวข่าวค่ำค่ะ ตามประเด็นเรื่องนี้กันต่อกรณีทหารอียิปต์ไปพักที่จังหวัดระยองแล้วก็พบว่าติดโควิด ที่ต้องบอกว่ามันน่ากลัวน่าตกใจเพราะว่าพอไปไล่เลียงไทม์ไลน์คุณนุ่นทหารอียิปต์ที่ว่านี้ค่ะ
ค่ะ
ไปเที่ยวห้างด้วย แล้วก็ไปสถานที่อื่นๆที่น่ากังวลใจด้วย เรื่องนี้เองคุณหมอทวีสินรวมถึงสบคเองก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ เดี๋ยวฟังเสียงคุณหมอกันหน่อยค่ะ
เราสอบสวนโรคก็พบว่าทีมลูกเรือนี้ได้ออกจากโรงแรมไปยังสถานที่บางแห่งในจังหวัดระยอง ก็ทำให้สถานที่ต่างๆที่เดี๋ยวทางสอบสวนโรคจะได้มีข้อคืบหน้าขึ้นมานะครับ จะต้องได้รับการเข้าไปสอบสวนโรคในพื้นที่สัมผัสทุกแห่งที่ทางกลุ่มนี้เดินทางไป ตอนนี้ก็มีข้อมูลพอบางแห่งแล้วนะครับ เช่นห้างสรรพสินค้าบางแห่งในจังหวัดระยอง
นี่ค่ะ ตอนนี้เองทั้งโรงแรมในพื้นที่จังหวัดระยองที่ทหารอียิปต์นี้เข้าพัก รวมถึงคนใกล้ชิด แล้วก็ห้างสรรพสินค้า ตอนนี้มีการตรวจเชิงลึกนะคะ สอบสวนโรคกันต่อไปด้วย ส่วนเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณคุณหมอสวีทวีสินเองก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ แล้วก็ปรับปรุงกันต่อไป ก็ต้องยอมรับแหละค่ะว่าเขาเข้ามาเป็นแขกพิเศษไงคุณนุ่น เรื่องของการกักตัวเรื่องของการตรวจโรค
อืม
มันก็อาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่นๆ ที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
คุณหมอทวีสินเองก็บอกว่ายอมรับว่าไม่สบายใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดมาจากความผิดพลาดละเลย แต่เป็นจุดอ่อนที่ต้องเรียนรู้ แล้วก็ต้องปิดจุดอ่อนนี้ต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะ พูดถึงจังหวัดระยองนะคุณเมย์หลังจากที่มีการคลายล็อกดาวน์เนี่ยเป็นพื้นที่หนึ่งเลยอะที่คนไปเที่ยวกันเยอะ
ค่ะ มีทะเลด้วยไงคุณนุ่น
ใช่ คือบางคนถ้าไม่ไปพัทยาไม่ไปชลบุรีเขาก็ไประยองกัน แล้วมาเจอข่าวแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ผู้ว่านั่งไม่ติดแล้วค่ะ โดยทางคุณสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง วันนี้เรียกประชุมด่วนนะคะ โดยบอกว่าได้สั่งปิดโรงแรมที่ผู้ติดเชื้อพร้อมกับพวกรวม สามสิบ คนเข้าพัก ทั้งหมด สอง ชั้น แล้วก็กักตัวพนักงานโรงแรมทั้งหมด สิบสอง คน โดยให้ทางทีมแพทย์สาธารณสุขเข้าเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อไปตรวจหาเชื้อและหลังจากนี้ก็เตรียมจะไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดของทางโรงแรมนะคะ เพื่อตรวจดูว่าไปไหนมาบ้าง แล้วก็ไปตรวจเช็คกล้องในห้างสรรพสินค้าค่ะ ว่าเขาไปเที่ยวไปแวะร้านไหนอย่างไร ถ้าตรวจพบเนี่ยก็จะได้มีมาตรการในระยะต่อไปค่ะ
ไม่ไป ตรวจสอบมานะครับทางสาธารณสุขจังหวัดได้ไป ตรวจสอบมาทั้งหมดนะครับ ทุกแห่งก็ดำเนินการอยู่โดย เข้มงวดอยู่แล้วในการที่จะระมัดระวัง ก็ฝากพี่น้องประชาชนชาวระยองนะครับ ในกรณีเนี้ย ทางราชการเนี่ย ได้เข้าไปควบคุมโดยใกล้ชิดแล้วก็จะได้สอบสวนข้อเท็จจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้น ใน เพื่อความ ไม่ประมาทนะครับ ก็ ทุกท่านก็ขอให้ ถือปฏิบัติตามหลักการ นะครับในการป้องกัน Social Distancing เนี่ยนะอย่างเข้มงวดเหมือนที่ทำมาได้ได้ดีอยู่แล้วก็ต้องขอบคุณแล้วก็ให้ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่าประมาท
นี่ค่ะผู้ว่าก็เลยย้ำว่าอย่าประมาทตอนนี้เองพี่น้องชาวระยองใส่หน้ากากป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะรวมถึงพื้นที่อื่นๆด้วยให้ระมัดระวังกันให้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยแหละค่ะแต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักอย่างใหญ่วงกว้างด้วยคุณนุ่นโดยเฉพาะโลกออนไลน์อย่าง
ค่ะ ค่ะ
Twitter ค่ะมีแฮชแท็กว่าโควิด สิบเก้า ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งไม่ต้องถามเลยว่าส่วนใหญ่ข้อความไปทางไหนส่วนใหญ่ก็คือต่อว่าตำหนิรัฐบาลที่บอกให้เราเนี่ยคนในประเทศการ์ดอย่าตกการ์ดอย่าตกแต่ไปรับเขาเข้ามาอ้าวไม่มีการตรวจไม่มีการกักตัวเลยนะคะส่วนใหญ่ก็บอกว่าข้อยกเว้นที่ให้แบบนี้มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาทั้งที่รัฐบาลเนี่ยกำชับให้ประชาชนช่วยกันป้องกันการ์ดอย่าตกแต่ผู้ติดเชื้อที่ว่านี้อาจจะนำเชื้อเข้าสู่ประเทศกลับเกิดขึ้นเพราะว่ารัฐบาลซะเองอย่างผู้ใช้
อืม ค่ะ
Twitter รายหนึ่งค่ะใช้ถ้อยคำบอกว่ามันทุเรศตรงที่คนในประเทศเนี่ยระวังกันแทบตายใส่หน้ากากทั้งที่ไม่ได้อยากจะใส่สแกนเข้าออกให้ชีวิตลำบากคนตกงานเศรษฐกิจพังยับเสียสละกันมามากแต่ดูสิ่งที่ตัวเองทำหรืออีกบางรายนะคะก็ระบุบอกว่าเป็นไงรัฐบาลนำเชื้อเข้าประเทศหมอพยาบาลประชาชนร่วมมือกันแทบตายพยายามอยู่บ้านใส่แมสป้องกันตามมาตรการที่ตั้งเอาไว้สุดท้ายสิ่งที่ทุกคนร่วมกันทำดูไร้ค่ามากการ์ดอย่าตกย้ำนักย้ำหนาแต่กลุ่มทีมตัวเองเนี่ยทำไม่ได้คือโลกออนไลน์ตอนนี้เขาก็เรียกร้องนะคะบอกว่าอยากจะให้เปิดเผยให้ละเอียดเลย
อืม ค่ะ
ว่าคนที่มีความเสี่ยงคนที่ติดเชื้อโควิดเดินทางสู่ประเทศไทยไปไหนมาบ้างจะได้ระมัดระวังตัวแล้วก็ตรวจสอบว่าตัวเองเนี่ยเดินทางไปที่ที่เดียวกับคนนั้นด้วยหรือไม่ค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ อย่างล่าสุดนะคะ ในแฟนเพจ Facebook ห้างแหลมทองระยอง ก็รีบโพสต์ชี้แจงเลยค่ะ บอกว่าโรงแรม Holiday Inn and Suites ระยอง City Center ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับลูกเรือทหารทีมที่เป็นข่าว และยืนยันว่าโรงแรมไม่ได้มีนโยบายรับลูกเรือและ guest ต่างชาติ ที่ไม่ผ่าน state quarantine กักตัวไม่ถึง สิบสี่ วันเข้าพัก และโรงแรมเนี่ยก็ไม่ใช่ State Quarantine ของทางภาครัฐบาล อย่างไรก็ตามศูนย์การค้า Passion Shopping Destination ก็ยังคงรักษามาตรการฉีดพ่นฆ่าเชื้อ ทั้งศูนย์ร้านอาหาร ทั้งศูนย์การค้าทุกวันศุกร์อย่างต่อเนื่องนะคะ ที่ผ่านมาค่ะศูนย์การค้าก็ยังคงมีมาตรการและกฎก่อนเข้าใช้บริการในพื้นที่นะคะ โดยให้ลูกค้าทุกท่านสวมหน้ากากอนามัย และทางศูนย์ยังคงรักษามาตรการตรวจคัดกรองอุณหภูมิ และการใส่หน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัด
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ไม่ได้มีแค่หนึ่งกรณีที่เรากังวลใจนะคุณนุ่นมีกรณีของเด็กหญิงวัย
ค่ะ
เก้า ขวบด้วย ซึ่งรายงานเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ บอกว่าเดินทางมาจากภูมิภาคแอฟริกา มาพร้อมกับครอบครัวคณะทูต เดินทางมาจากประเทศซูดานเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมค่ะ ซึ่งแม่ของเด็กหญิงเนี่ยก็นำผู้ป่วยและครอบครัว ห้า คน เข้ารับการตรวจเชื้อแล้ว ตอนแรกเนี่ยพอมาถึงไทยไม่พบว่าติดเชื้อไม่มีอาการนะคะแต่พออยู่ไปอยู่มาไปตรวจแล้วก็พบว่าเด็กหญิงรายนี้เนี่ยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วย ซึ่งก็มีผลตรวจยืนยันที่แน่ชัดแล้ว
ค่ะ
ส่วนที่สำคัญคือเด็กหญิงครอบครัวเนี่ยคือเขาอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ
คือคอนโดนี่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครเลย
ใช่ค่ะ ตอนนี้เองก็จะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติม อย่างที่บอกว่าเป็นบุคคลพิเศษ เป็นแขก VIP คือเข้ามาเนี่ยจะไม่มีการกักตัว
อืม
สิบสี่ วันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สิบสี่ วันที่เข้ามาเนี่ยอยู่ที่ไหนทำอะไร เรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนด้วยละค่ะ รวมถึงตอนนี้มันเป็นพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้ว วันนี้เห็นโซเชียลเองเนี่ยเขาบอกระมัดระวังกันเลยนะ
ค่ะ
ทั้งระยองทั้งกรุงเทพมหานคร
อืม
กลัวเหลือเกินว่ามันจะกลับมารอบสองเนี่ยละค่ะ
ใช่ค่ะ ด้วยความที่คนที่ถูกพบติดเชื้อเนี่ยเป็นลูกสาวของผู้ช่วยทูตด้วย ก็เลยเกิดกระแสในสังคมเลยว่าที่บอกเราเนี่ยว่าการ์ดอย่าตกที่แขก
อืม อืม
VIP เข้ามาเนี่ยโอ้โหไม่มีการกักตัวแล้วก็ละหลวมไปไหนก็ได้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องยอมรับว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์มากทีเดียวค่ะ
นี่ ใช่ค่ะ หรือว่าอาจจะต้องแก้ไขกฎนี้หรือเปล่าที่เข้ามาทุกคนจะต้องกักตัวอย่างน้อย
อืม ค่ะ
สิบสี่ วัน อ่ะ เดี๋ยวต้องทบทวน แล้วก็ช่วยกันพิจารณาเนี่ยแหละค่ะ จะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่อง เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นความหวังของมวลมนุษยชาติเลยนะคะ สำหรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า หลายประเทศตอนนี้กำลังคิดค้นกันอยู่ รวมถึงประเทศไทยคิดค้นอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีความคืบหน้าด้วยดี คืบหน้าไปเป็นอย่างมากเลย เรื่องนี้เองคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข บอกว่าการทดลองทำวัคซีนโรคโควิด สิบเก้า เมื่อผลเนี่ยรับรองว่าใช้งานได้ จะต้องส่งความเห็นชอบไปจากจากอย.และกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ซึ่งคิดทีมซึ่งคิดว่าทีมวิจัยชุดนี้เนี่ยตอนนี้พยายามเร่งรัดกันอย่างเต็มที่นะคะ ในส่วนของกระทรวงก็จะเป็นผู้สนับสนุนในทุกด้าน ช่วยเรื่องของการแก้ไขกรณีหากมีข้อขัดข้อง ซึ่งทุกอย่างก็มีขั้นตอนตามกฎหมายค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุด หลักๆเลยคือต้องเน้นเรื่องของความปลอดภัย ความมีประสิทธิภาพในการทำงาน ซึ่งหากวัคซีนที่ว่านี้ผ่านแล้วก็จะเร่งใช้โดยเร็วที่สุด จะไม่มีการดองเวลาเอาไว้ เดี๋ยวฟังเสียงคุณอนุทินหน่อยค่ะ
ว่า ทาง ผู้ที่ ทำการทดลองวัคซีนตอนนี้แล้วก็ค้นคว้าวัคซีนนี้ก็พยายามเร่งอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็คือได้ เป็นผู้ support support ทุกอย่าง ติดขั้นตอนตรงไหนก็จะไปไป ทำให้เกิด ความรวดเร็วแต่ว่าต้องมีประสิทธิภาพแล้วก็เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก
ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับข่าวนี้แล้วก็มีการแถลงชี้แจงด้วยจากทีมคณะแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะที่บอกว่าผลสำเร็จไปด้วยดีการทดลองวัคซีนเนี่ยเขาเริ่มจากหนูคุณเมย์พอหนูมันเริ่มมีความหวังเนี่ยขยับมาลิงและต้องบอกว่าลิงเนี่ยถ้าเทียบกับเคสกรณีศึกษาที่เคยมีการตีพิมพ์ผ่านวารสารทางการแพทย์เนี่ยก็พบว่าของเรานี่ประสบความสำเร็จมากกว่าชาติอื่นๆหลายเท่านะคะเดี๋ยวมาดูในรายละเอียดกันโดยทางศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพงษ์วัชรศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติรักรุ่งธรรมผอ.บริหารโครงการพัฒนาวัคซีนโควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า ได้แถลงข่าวความคืบหน้าการพัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ชื่อว่าจุฬาโควิด สิบเก้า เข็มที่สองค่ะโดยคุณหมอสุทธิพงษ์เนี่ยบอกว่าตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยโรงพยาบาลจุฬาก็รักษาผู้ป่วยจำนวนมากแต่เป็นการรักษาปลายเหตุถ้าอยากกำจัดโรคนี้เราต้องไปที่การป้องกันเพราะฉะนั้น จึงมีทีมวิจัยวัคซีนนี้แล้วก็ได้ผลดี ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางจุฬาได้ตั้งศูนย์โรคติดต่ออุบัติใหม่แต่โควิด สิบเก้า ทำให้เห็นเลยว่ายังไม่มากพอยังต้องพัฒนาศูนย์วัคซีนเพิ่มเติมเพิ่มศักยภาพทีมวิจัยเพิ่มศักยภาพด้านอุปกรณ์แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆด้วยค่ะ
ค่ะขณะที่ศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติก็ระบุว่าศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียพัฒนาวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่มีชื่อว่าจุฬาโควิด สิบเก้า ก็บอกว่าเป็นข่าวดีเลยนะคะเพราะว่าผลการทดสอบวัคซีนโควิด สิบเก้า ในลิงเข็มที่สอง ลิงเนี่ยสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ในระดับสูงสุขภาพก็ดีด้วยซึ่งเมื่อชิ้นส่วนของสารพันธุกรรมนี้ถูกฉีดเข้าไปในร่างกายจะถูกเปลี่ยนเป็นโปรตีนเพื่อจะไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกันชนิดแอนติบอดีที่จะช่วยต่อสู้กับไวรัสได้ค่ะโดยผลการตรวจเลือดลิงนะคะหลังจากได้รับการฉีดวัคซีนเข้าไปในเข็มที่สองที่ศูนย์วิจัยไพรเมทแห่งชาติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นเวลาสองสัปดาห์พบว่าลิงที่ได้รับวัคซีนทุกตัวมีระดับภูมิคุ้มกันที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เท่าอยู่แล้ว มันก็เป็นจริงตามนั้นนะตอนนี้เราในในหนูเนี่ยฉีดสองเข็มหลังสองอาทิตย์ได้ สี่หมื่น กว่า titer ถูกไหมพอมานินลิงเนี่ยเราตั้งเป้าตอนแรกเนี่ยแค่ว่าถ้าเกินร้อย สามถึงถึงสามร้อยนี่เราก็ชัยโยแล้วนะในลิงเพราะว่า ผลงานวิจัยในวัคซีนที่ตีพิมพ์กันมาของโควิดเนี่ยในลิงเนี่ยถ้าลิงอย่างน้อยมีภูมิเกินหนึ่งต่อร้อยนะแค่หนึ่งต่อร้อยเองอ่ะก็จะป้องกันลิงเนี่ยไม่ให้มีเชื้อเยอะๆแล้วไม่ให้มีลดเชื้อในปอดกับในในจมูกได้ชัดเจน เราก็ในนี้เราได้มา ลองดีใจมากก็คือ ห้าพัน เฉลี่ยนะ มีสามตัว ห้าพัน หนึ่งตัวหมื่นกว่าอีกหนึ่งตัว สองพัน นั้นเฉลี่ยคือ ห้าพัน นะฮะเพราะฉะนั้นเราดีใจมากเพราะฉะนั้นทีนี้หลักการอีกอันนึงก็คือว่าถ้าจากลิงเนี่ยไปสู่ คนเนี่ยปกติภูมิก็จะตกอีกเพราะคนก็ถูกไหมเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สะอาดกว่าเจอสิ่งแปลกปลอมก็ตอบโต้ได้น้อยกว่ากว่ากว่าลิงอยู่ก็จะปาลดลงไปประมาณสักแล้วแต่จะสิบเท่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตอนนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าในคนเนี่ยซึ่งเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเทคโนโลยีเดียวกับเรา คือของเราเหมือนเขาเพราะว่าใช้เขาก็ใช้จาก ของ Professor Drew Weissman เหมือนกันเนี่ยเขาฉีดในคนเนี่ยด้วยสามสิบไมโครกรัมสองเข็มเนี่ยได้ภูมิประมาณ พันกว่า titer โหเราก็ดีใจว่าเราก็ต้องไปลุ้นต่อในเฟสหนึ่งนะครับเราดีใจมากครับก็คือ อย่างที่บอกหลักไม้นี้เป็นหลักไม้ที่สำคัญก่อนเข้าคนนะครับ
เข็มที่สามในลิงเราจะฉีด
ในในในสามในลิงนี่ก็เป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์และวิชาการว่าถ้ากระตุ้นอีกเนี่ยเพราะสุดท้ายคนเราเนี่ย เราฉีดสองเข็มเสร็จแล้วต่อไปเราต้องมาตามดูว่าต้องซ้ำอีกเมื่อไหร่ถูกไหม ถูกไหมเพราะว่าบางวัคซีนเนี่ยฉีดแล้วอย่างไวรัสตับอักเสบบีฉีดทีก็โอ้โหจะอยู่นานเลยก็ได้มันก็ต้องแล้วแต่
คุณหมอเกียรติยังอธิบายด้วยนะคะบอกว่าหลังจากนี้ก็จะเลือกวัคซีนสองตัวซึ่งแตกต่างกันในสัดส่วนของพันธุกรรมเล็กน้อยแล้วก็ส่งไปให้โรงงานผลิตในสองโรงงานที่ต่างประเทศอันนี้ประสานไว้แล้วเหมือนกันจะได้เดินหน้าผลิตโดยโรงงานแรกนะคะจะผลิตชิ้นเนื้อวัคซีนคาดว่าเสร็จต้นเดือนตุลาคมนี้เสร็จแล้วก็ส่งโรงงานที่สองผลิตตัวชิ้นส่วนไขมันเคลือบวัคซีนก็ประมาณราวๆพฤศจิกายนนี้นะคะจากนั้นก็จะเดินหน้าฉีดในคนเฟสแรกก่อนและเฟสต่อๆไปแต่เบื้องต้นเนี่ยสั่งเตรียมเอาไว้ประมาณ หนึ่งหมื่น โดสสำหรับอาสาสมัคร ห้าพัน คนถ้าสำเร็จก็น่าจะมีวัคซีนใช้ในคนประมาณไตรมาสสามและสี่ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยไปไปไปหลักไมล์ที่สองแล้วเนี่ยถัดไปก็คือการผลิตเพื่อให้อย่างน้อยคือประมาณหมื่นโดสเพื่อให้เพียงพอในการทำวิจัยในอาสาสมัครนะครับ เราก็เริ่ม เราโชคดีมากก็คือว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเนี่ยการผลิตเนี่ยในโลกนี้เนื่องจากมันเทคโนโลยีมันใหม่ในรอบไม่ไม่ถึงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยโรงงานที่สามารถทำตรงนี้ได้มีน้อยมากในโลก เราโชคดีว่าในรอบ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเราทำงานหนักมากนะร่วมกับ Professor Drew Weissman ที่จะ โทรศัพท์จองอีเมลจองโรงงานเราได้มาละนะครับดังนั้นการได้โรงงานมาเนี่ยจริงๆเราตั้งเป้านึกว่าเราตัดสินใจชิ้นไหนวัคซีนตัวไหนที่จะส่งโรงงานตั้งแต่เดือนมิถุนาแต่ว่าเนื่องจากแผนมันมันล่าไปเดือนนึงตอนนี้เราก็กะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะเริ่มส่งตัววัคซีนที่เราเลือกเราจะเลือกไว้สองตัวนะฮะเพื่อไปเริ่มผลิตใน ดูว่ามันตัวไหนผลิตได้จำนวนเยอะกว่า คือคือคุณภาพมันใกล้เคียงกันแล้วตัวไหนผลิตได้เยอะกว่า แล้วก็เพราะฉะนั้นตามแผนก็คือถ้าเขาเริ่มผลิต เดือนเอ่อเดือนเดือนนี้ แต่เวลาผลิตเนี่ยเอ่อของโรงงานจะเขาต้องแบ่งเป็นสอง สองขั้นตอนนะคือผลิต ขนาดจำนวนน้อยๆก่อนเพื่อดูว่ามันเวลาขยายจำนวนเยอะเนี่ยมันจะเทคนิคไหนมันจะไปได้เยอะกว่ามันคาดว่าโรงงานแรกเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยที่ผลิตตัวเนื้อ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเนี่ยน่าจะเสร็จประมาณ ตุลาบวกลบ นะฮะตุลาบวกลบแล้วก็ต้องไปผสมอีกที่โรงงานอีกโรงงานหนึ่งเพื่อผสมตัวไขมันเอ่อเขาเรียกขนาดจิ๋วนะ lipid nanoparticle เนี่ยเหมือนเราเอาไอ้ไอ้ไอ้ลูกอมที่ชั้นในเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ และชั้นนอกเป็นเป็นเปลือกเนี่ยนะไอ้ตรงนั้นน่ะก็อีกอาจจะประมาณอีกสองเดือนหรือบวกลบเหมือนกันฉะนั้นถ้าสมมติว่าถ้าเร็วกว่าหนึ่งเดือนแล้วก็ประมาณ พฤศจิกาคือเราตั้งเป้าคือภายใน คิว สี่ ของปีนี้เราน่าจะเข้าคนได้
ส่วนการทดลองวัคซีนในคนนะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม เฟสด้วยกัน เฟสแรกเนี่ยขยับมาเร็วค่ะ ไม่เกินปลายปีนี้นะคะ จากนั้นก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่ม กลุ่มแรกคืออายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปี จำนวน เจ็ดสิบห้า คนด้วยกัน จะแบ่งการให้วัคซีนค่ะที่โดสต่ำ สิบ สามสิบ และ หนึ่งร้อย ไมโครกรัม กลุ่มละ สิบห้า คน โดยเริ่มที่โดส สิบ ไมโครกรัมต่อก่อนนะคะ จำนวน สิบห้า คน ซึ่งหากมี หก คนได้ผลดีและปลอดภัย ก็จะให้อาสาสมัครอีก สิบห้า คน รับวัคซีนที่เพิ่มขึ้นมาอีกคือ สามสิบ ไมโครกรัม และอีก สิบห้า คนก็รับวัคซีน หนึ่งร้อย ไมโครกรัมต่อไป ถ้าได้ผลดีปลอดภัย ก็จะให้วัคซีนกระตุ้นเข็มที่สองในปริมาณเท่ากับเข็มแรกค่ะนอกจากนี้ยังมีอีก สอง กลุ่มนะคะ ที่ให้วัคซีนเข็มแรก สามสิบ ไมโครกรัม เข็มสองเนี่ยลดลงเหลือ สิบ ไมโครกรัม และอีก สิบห้า คนให้เข็มแรก หนึ่งร้อย ไมโครกรัม และเข็มที่สอง สิบ ไมโครกรัม ถ้าทั้งหมดนี้มีความปลอดภัย ก็จะให้วัคซีนในอาสาสมัครที่อายุสูงขึ้นมาหน่อย คือ หกสิบเอ็ดถึงแปดสิบ ปี จำนวน เจ็ดสิบห้า คนต่อไปค่ะ
ที่หนึ่งเนี่ย ถ้าสมัครแค่ เจ็ดสิบห้าท่านเนี่ยผมว่าก็น่าจะไม่เกินสองเดือนเสร็จเพราะว่าถามว่าเราต้องรับอาสาสมัครให้เสร็จถูกไหมก็คือสมมติถ้าเราเริ่มเปิดยังไม่ยังยังผมไม่สามารถบอกว่าช่วงไหนสมมติว่าเราเริ่มเปิดแล้วอาสาสมัครรอพร้อมพอวัคซีนพร้อมเราฉีดเนี่ย การฉีดก็เจ็ดสิบห้าท่านเนี่ยผมว่าใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ตามดูความปลอดภัยก็สองอาทิตย์แรกเดือนหนึ่งแล้วก็พอพอไม่เกินสองเดือนเราก็รายงานผลแล้ว ถูกไหมครับเราก็รายงานผลก็หลายวัคซีนก็ทำอย่างนั้นแล้วพอหลังจากนั้นเราก็เตรียมโครงการที่สองหรือระยะที่สองเข้าเลย นะครับก็เป็นต้นปี
คุณหมอสุทธิพงศ์นะคะจะมีการเปิดเผยบอกว่าถ้าเกิดว่าทดลองในเฟสแรกเนี่ยมันผ่านไปด้วยดี นับไปเลยจะใช้เวลาอีก สอง เดือน ถึงจะให้วัคซีนในเฟสที่ สอง ต่อไปได้ โดยจะใช้อาสาสมัครประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน คนด้วยกัน แล้วก็คาดว่าจะรู้ผลในกลางปี หกสี่ ค่ะสำหรับการทดลองระยะที่ สาม อันนี้จะต้องทดลองในพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อแล้ว ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าทดลองในไทยไม่ได้นะคะ เพราะว่าไทยเนี่ยไม่พบผู้ติดเชื้อติดต่อกัน สี่สิบเก้า วันแล้ว คุณหมอก็เลยบอกแนวทางว่าอาจจะมีการไปคุยกับประเทศที่มีการระบาดอยู่ แต่ว่าขณะนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ คือถ้าพูดถึงปัจจุบันนะคะ มีหลายๆคนที่เขาพัฒนาวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ถ้านับดูก็ประมาณ สิบแปด ตัว แต่มีอยู่ สี่ ตัวที่ก้าวหน้ากว่าเราไป หก เดือน ดังนั้นมีการคาดการณ์กันว่าถ้ามีตัวหนึ่งสำเร็จในช่วงต้นปีหน้า และได้รับการรับรองของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอเมริกาและยุโรปแล้ว อย.ไทยก็สบายใจค่ะ แล้วก็ให้ผ่านการทดลองในคนระยะที่ สาม ไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาที่จะต้องเฟสเนี้ยได้ถึง เก้าถึงสิบสอง เดือน ก็จะทำให้มีวัคซีนใช้เร็วขึ้น โดยคาดว่ารัฐบาลต้องเตรียมในการจัดซื้อวัคซีนจากต่างประเทศร่วมด้วยคุณหมอสุทธิพงษ์ย้ำนะคะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศรับอาสาสมัครเข้าโครงการ เพราะต้องรอให้อย.รับรองความปลอดภัยก่อน รวมถึงต้องรอให้คณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์อนุญาตด้วย ถึงจะประกาศรับอาสาสมัครได้ เบื้องต้นคาดว่าน่าจะประกาศรับอย่างเป็นทางการในเดือนกันยายนนี้ ยืนยันว่าต่อให้รีบแค่ไหนก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน จะไม่ยอมให้คนไทยต้องมาเสี่ยงอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีที่เราฟังเองก็ยิ้มไปด้วยนะคะ แต่ว่าตราบใดที่ยังไม่มีวัคซีน
ค่ะ
ตราบนั้นการ์ดห้ามตกนะคุณนุ่น
อืม
ทำตามที่คุณหมอบอกแล้วก็ย้ำเตือนอยู่เสมอด้วยละค่ะ
ค่ะ